สวัสดีค่ะทุกคนนะคะคลิปนี้ก็กลับมาพบกับเนทอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาปล่อยสกูชี่นะคะ แล้วก็บางชิ้นก็ไม่ใช่ของปล่อยบางชิ้นเป็นของมือหนึ่งนะคะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูของมือหนึ่งกันก่อนนะคะ ของมือหนึ่งอย่างแรกก็จะเป็นเคซี่พูนะคะของพูนิมารูนะคะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจด้านหลังนะคะ ยับมาอยู่แล้วแบบนี้เนาะตัวนี้นะคะบาลเชนกับปักกี้อยู่ข้างในตรงนี้นะคะ ปกติเขาขายกัน 490 นะคะ เนทขายแค่ 390 บาทนะคะ ใหม่มือหนึ่งนะ ต่อมาก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นลิงของซาริโอนะคะ เป็นคาราโคนนะคะ อันนี้ก็ของใหม่มือหนึ่งนะคะ ปกติเขาขายกัน 390 นะคะ เนทขาย 290 เท่านั้นนะคะ ต่อมาเป็นมัดเมลี่นะคะของคิมมี่แคนดี้นะคะ ใหม่มือหนึ่งเหมือนกันนะคะ นี่เป็นแพ็กเกจนะคะ แล้วก็นี่ปกติเขาขายกัน 400 บาทนะคะ เนทขายแค่ 300 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาเป็นบิงซ่าของพิสแตมนะคะ อันนี้ก็ของใหม่มือหนึ่งเหมือนกันนะ นี่เป็นด้านหลังเนาะ ก็ตัวสกุชชี่นะคะ ชิ้นนี้คือนุ่มมากๆนะคะ นุ่มกว่าที่เนทเคยมีอีกนะ ที่เนทเคยปล่อยไปนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นของมือหนึ่งเนาะ อันนี้นะคะเนทขาย 490 บาทนะคะ ปกติเขาขายกัน 690 เนาะ ตัวบิงซ่าของพี่สแตมนะคะ บางตัวก็งานเนียน บางตัวก็งานไม่เนียนนะคะ อาจจะมีตำหนิจากโรงงานบ้างเนาะชิ้นนี้ ของมือหนึ่งอย่างสุดท้ายนะคะคิตตี้ในมัดคอตเมลอนนะคะ อันนี้เป็นของปี 2007 นะคะ หรือว่ารุ่นแรกเลยก็ได้เนาะ เพราะว่ารุ่น 2 มันเป็น 2009 เนาะ นี่จะเป็นแท็กนะคะ แล้วก็สายยืดได้ ก็ชิ้นนี้คือเนทเอาไปทำซองสุ่มใช่ไหมแล้วมันยังไม่หมดนะคะ แล้วอันนี้เป็นตัวที่ยังไม่หมดในซองสุ่มด้วยทุกคนไม่ยอมเลือกไปเนาะ ก็อันนี้เนทให้เวลาแค่ คลิปนี้ลงไป1ชั่วโมงนะคะ ยังไม่มีคนซื้อเนทจะเก็บไว้เองเนาะ เพราะว่าเนทก็อยากได้เหมือนกันนะ คือมันแรงมากนะคะ เราเขาขายกันราคาสูงมากนะคะ เนทขายแค่290 1ชั่วโมงนะ ถ้าไม่มีคนมาซื้อเนทเก็บไว้เองนะคะ จะมาดูเป็นของปล่อยกันบ้างนะคะ เพราะของมือหนึ่งหมดแล้วเนาะ ของปล่อยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นปลาหมึกนะของญี่ปุ่น นี่จะเป็นแท็กนะคะ ก็ชิ้นนี้ไม่มีตำหนินะคะ เนื้อดีมาก ชอบเนื้อมากนะคะ ชิ้นนี้ปล่อย 190 บาทเท่านั้นนะคะเห็นคนนึงขายตั้ง700นะ อันเนี้ย ไม่มีตำหนิเนาะ สวยมากเหมือนจริงนะคะอย่างต่อมาจะเป็นโดนัทฮัลโหลคิตตี้นะคะอันนี้เป็นรุ่นของ 2016 นะคะ รุ่นนี้สวยมากนะคะ เป็นสีกาแล็กซี่ เป็นแท็กด้านหลังนะคะ ลายเส้นปี 2016 อยู่ตรงนี้นะคะ ชิ้นนี้ไม่มีตำหนินะคะ ปล่อย 290 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมาก ก็จะเป็นโดนัทฮัลโหลคิตตี้รุ่นเก่านะคะ อันนี้เป็นรุ่นของปี 2015 นะคะ ลายเส้นอยู่ตรงนี้เนาะ นี่จะเป็นแท็กนะคะ ของแท็กรุ่นเก่า ไม่มีตำหนิเหมือนกันนะคะ รุ่นเก่าแล้วนะ 290 บาทเท่ากันค่ะ บิงซูของร้านชวานะคะ นี่สวยมาก สีกาแล็กซี่เป็นสีที่แรที่สุดนะคะ สีกาแล็กซี่หรือสีสายรุ้ง สีสายรุ้งแล้วกันเนาะ ตำหนินะคะ จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ มีแค่บางจุดนะคะ บางจุดก็ไม่มีนะตรงพวกเนี้ย นุ่มมาก สโลว์มาก กลิ่นหอม อันนี้จะเป็นลายเส้นนะคะ ตำหนิน้อยมาก เพราะว่าของบางคนแตกทั้งตัวเลยนะ เป็นตัวถาดรองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น tag นะคะ ที่เขาให้มา แล้วก็แพ็กเกจเรียบมากนะคะ จะยับแค่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าเนไม่เคยบีบสกุชชี่ในแพ็กเกจเลยนะคะ ได้มาก็แกะออกเลยเนาะ จะได้ถนอมแพ็กเกจไว้ ถ้าใครสนใจสกุชชี่พวกนี้นะคะ ก็ทักไลน์มาตาม ID ไลน์ที่ขึ้นไว้บนหน้าจอเลยนะคะ รับโอนธนาคารกสิกรธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วก็รับ wallet นะคะ รับตู้บุญเติมแบบเข้า wallet หรือไม่ก็เข้าธนาคารด้วยนะคะ ลงทะเบียน 40 EMS 60 นะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนมันยังเหลืออีก 2 อันนะ เมื่อกี้ลืมเอาให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อนเนาะ ของซาริโอนะคะ นี่เป็น tag นะคะ ตัวสกูชี่นะคะ เป็นกบเคโลเหรอ เป็นกบอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีตำหนิทั้งตัวนะ เป็นแบบ เป็นคล้ายๆรอย เป็นรอยลอกของสีอะรอยคล้ายๆรอยลอกหรือรอยแตกนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ตำหนิที่แบบแหกเข้าไปแบบเป็นรอยขาดอะแต่มันแค่เป็นรอยลอกอะเนี่ยข้างหลังมันจะเยอะนะคะ เป็นรอยลอกอะเห็นไหม สีมันจะลอกออกไปอะแต่ว่ามันไม่ใช่ตำหนิที่แบบขาดอะค่ะ นี่นะ ทั้งตัวนะคะ แต่ก็ ชิ้นนี้นะคะเน็ตปล่อย 120 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายแบบสุดท้ายจริงๆนะคะ Hello Kitty พับนะคะ นี่เป็นข้างกล่องเนาะ นี่จะเป็น QR code นะคะ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นถุง original ของมันนะคะ เน็ตใส่ไปในกล่องให้เลยนะ นี่เป็นตัวสกูชี่นะคะ คือสวยมากๆนะคะ อันนี้สวยมากจริงๆนะคะ ยอมรับเลยปากี้กับ ball chain นะ อันนี้เป็นไส้นะคะ สวยมาก ลายเส้นนะคะของปี 2016 นะคะราดซอสช็อกโกแลตนะคะ เนื้อดีมาก ไม่มีตำหนินะคะ ชิ้นนี้สวยสวยมากๆ ยอมใจชิ้นนี้จริงๆ เหมือนจริงแล้วมันนุ่มสโลนะคะ ปกติงานของซาริโอมัน รุ่นเก่าๆมันจะไม่นุ่มสโลเนาะ รุ่นใหม่มันออกมานุ่มสโลแล้ว ชิ้นนี้เน็ตปล่อย 350 บาทนะคะ โอเค ใครสนใจ add ไลน์มาเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย